Lub rooj pem no hab na, cov phooj ywg na. Mus saib puas mag na. Ub, txhais na. Ub, mag lawm, mag lawm. Nti nti. Mag lawm na. Ub, mag ntev lawm. ສະບາຍດີກະ ສະບາຍດີເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາຕາມ ຄືມື້ວານມາໃຊ້ກະດາບຫັ້ນເນາະ, ມື້ນີ້ມາເບິ່ງຫັ້ນເນາະ, ມື້ນີ້ມາເບິ່ງກະດາບຫັ້ນ ຖືກຫຼືບໍ່ຖືກນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທຸກຄົນກໍຕິດຕາມໄປຫັ້ນເນາະ. Cov phooj ywg na, hnub no nag hmo tuaj cuab hluav taws na, cuab hluav taws, hnub no rov qab tuaj suav na. Nej sawv daws ho caum tiv tam kuv pais seb, peb pais seb puas mag li cas na. Cov phooj ywg na, hnub no tuaj suav hlua na, ເພື່ອນເດີ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາເບິ່ງອັນກະດາບທີ່ມື້ວານຂ້າພະເຈົ້າໃຊ້ຫັ້ນເດີ, ເບິ່ງເລີຍຖືກຫຼືບໍ່ຖືກຫັ້ນ. ໂອ້ ຄືອັນນີ້ເຂົາບໍ່ຖືກຫັ້ນເນາະ. Rooj no tsis raug na, rooj no nquab tsis los tsuj.
Chỉ mà. Thì chú ý trong bé, ô, sai là sai là sai là nó sai chứ. Cho thùng xí tí nó. Ô, thấp lại, thấp lại anh này. กระดาษนี้ทึบแล้ว โอ้ มันใจสุดเมื่อวันนี้ โอ้ ยังยังมีชีวิตอยู่ เด้อ ทึบแล้วเด้อ ได้แล้วเด้อเพื่อนเด้อ ทึบแล้ว เอาไปเจอแล้วพอใจ เอาไป อีกตัวนี้เป็นหน่อยเถอะนะ พวกนี้นะ ตัวเป็นหน่อยใช่ผมมา แต่กินว่าจอกว่า ว่าจอกว่านะ ผมก็เชื่อ โอ้มาละ มาละมาละ มาละ ยับไปยับไป มาเด้อเจ้าพวกนี้นะ ทึบแล้วเด้อ ทุกคนนะ กระดาษนี้ทึบแล้ว โอ้ มันงาม ยำทึบมาใหม่ น้องก็เหล่าเขา ผมจะไปลงให้ อันนี้คือแกแล้วนะอันนี้ชาติพูน นี่น้ำประมาณแล้วเนาะ น้ำประมาณแล้วต้องเก็บไว้ ไม่ได้เชียนะแต่ที่ เยอะๆคือมาตัว มาเป็นผู้หมักที่ใช้ยาที่เดียว ไม่ได้เชียนะแต่ที่ ไม่ได้เชียนะ แค่แบบอยู่ที่เราเพิ่งตัวหรอมีมากที่ ที่เชื่อ ที่เชื่อถึงมั่วมั่วของมากเลย ไม่ได้เชียนะ ไปต่อนะเดี๋ยว มาเก็บไปต่อเด้อ เอ้ย ต่อไปใช้ ต้องเป็นได้เนาะใช้ ผมมาจานนะ ใช่นะ ทึบเลยเด้อ โอ้อะไร ไผอะไรกินวะ มันยังกินวะนี่นะ โอ้ เนื้อก็คือยังกินวะนี่นะ จะเสือกินที่ บ่แม่นกินแต่เมื่อเช้าเนี่ย ป้า ทึบแล้วเนาะ ทึบทึบแต่บ่มีบ่ฮู้ว่า หยังกินให้เนาะ โอ้ยังแต่ขา ปะโธ่ กินแต่เช้านี่แหละนี่นะ ยังแต่ขามันเดียวเนาะ โธ่มันยังกินวะ ป้า เสียดายฮะเนาะ นี่ก็คือเสือ เสือปลาเสือปลาหรือหมาปลากินฮะเนาะนี่นะ ป้าปลีนอนะยาจินอนี่ ปูปอนนี่เตอ ว้า กับมันนอนะฮะ จีที่เตียว Cứ bài à. Chiều nào nó quá. Nó mà tiểu yo pli nó nó. นี่ก็คือตัวอันก็คือตัวหมาตัวเสือตัวเสือแต่บอลบอลลายคือตัวเสือนี่นะก็คือเสือเสือน้อยฮะเนาะสิบสองก็คืออันสไตล์ก็คืออันตัวแมวเนาะแมวแมวแมวลายฮะเนี่ยแมวน้อยฮะเออ ไม่จบเลยเนาะฮะนะเดี๋ยวพี่นะมาช่วยผมมานะโอ้ใช่นะโอ้มาละมาละดินดีมาแล้วนะอ่าโอ้มันได้ละโอเคโอเคอ่าตัวน่าจีลงเราได้จริงคลิปแล้วนะจริงคลิปแล้วอ่ะน่าเสียไปต่อเด้อพ่ออยู่นะจะพ่ออยู่นะมาถึงแล้วก็หาเนาะนะใช้ตรงเนาะนะใช่นะใช่หมดใช้ใช้ผมมานะโอ้มาแล้วนะไม่ถูกนะจะพ่ออยู่นะไม่ถูกนะป้ามาแล้วทึบแล้วเนาะข้อนี้นะข้อนี้ก็ทึบแล้วงามสุดเนอะพี่น้องนะนี่เด้อเมื่อวานนี้เอากระดาษตัวนี้มาใช้เนาะนี่นะเอากระดาษตัวนี้ไปใช้นะก็ให้แบบนี้แหละให้แบบนี้นะเพื่อนนะถ้าไพ่บ่ฮู้เฮ็ดนี่ก็มาซ้อนเฮ็ดนะเบิ่งเด้อให้แบบนี้นะให้แบบนี้เอามาตั้นไว้ให้นะมานะจับพวกนี้นะโจรหอไก่นะเราแต่โจรเลยนอนมากันเนี่ยเขาก็รู้ในหยกว่าโจรถ้าถ้าจอเขานอนนะโจรถ้าถ้าจอสินะกูมาเกิดนะโอ้โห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 ดีอยู่แล้วดีโอ้ออตัวnó tao trâu tu xa tu ผลnó tao xa tuนะโอ้ยโอ้ยดอกก็ตื่นตาจะจับเตืออยู่ Nó nè, trông qua tao plau tu nè, phun nó là tao plau tu nè, số cho chỉ tao nó chúa xem nè, chúa tao cái hà này chả bao nhiêu nè, hu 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 hu.
Bố bố ít cái gì nè.
Nó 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 tôi chúa nôm chúa qua ta chạy cho khăm tôi sửa tay ta một trẻ nè.นี่กับบ้านเด้อมาใส่กระดาษนกนี่ได้ตัวซีตัวนะมันหิวเขาแล้วเอากลับบ้านเด้อเช็ดปลาเอาจากมันเจนะรอมันราคาตัวชัวดัวนะ